สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาเจอกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คณิตศาสตร์วันนี้เราจะเรียนเรื่องการลบแบบมีการกระจายค่ะ การลบแบบมีการกระจายนะคะ เราเคยเรียนหรือยังลูกตั้งแต่ตอนป สอง ใช่ค่ะอ่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ลบกับ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบหก นักเรียนดูตัวด้านหน้า ตัวด้านหน้าเราเรียกว่าตัวอะไรคะ อ่า ใช่ลูกเราเรียกว่าตัวตั้ง ตัวด้านหลังเราเรียกว่าตัวอะไรคะ เครื่องหมายลบก็เรียกว่าตัว อ่า ตัวลบ ทีนี้นักเรียนมาดูตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ อ่า นักเรียนดูข้อที่หนึ่ง หกหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ลบ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบหก เท่ากับสี่เหลี่ยม นักเรียนก็เขียนวิธีทำ วางเลขให้ห่างๆนะคะ หกหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ลบกับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบหก อ่ะ เราจะลบกันทีละตัวจากหลักหน่วยนะลูก อ่ะ เอาห้าลบหก ห้าลบหก ลบได้ไหมลูก อ่ะ ลบไม่ได้ เพราะห้าน้อยกว่าหกนะคะ พอลบไม่ได้เราก็จะยืมเพื่อนก็คือตัวด้านหน้า ตัวด้านหน้าเลขห้าก็คือเลขสามใช่ไหม เวลายืมให้นักเรียนขีดค่าอย่างนี้นะคะ ห้าไปยืมสาม ยืมได้ครั้งละหนึ่งเท่านั้น มีอยู่สามให้เพื่อนยืมไปหนึ่งก็เหลือ อ่า เหลือสอง ทีนี้ห้า ตะกี้เป็นเลขห้า เราก็เขียนห้า ยืมเพื่อนมาหนึ่งก็ใส่ด้านหน้า ตัวเองก็กลายเป็น อ่า กลายเป็นสิบห้า ทีนี้สิบห้าลบหก อ่า กำมือสองข้าง นับจากหก ไปถึงสิบห้า อ้าว หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้เท่าไหร่คะ อ่า ได้เก้า ก็เขียนเก้า ต่อไป สองลบสี่ สองลบสี่ ลบได้ไหมลูก อ่า ไม่ได้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ยืมสี่ มีอยู่สี่ ให้เพื่อนยืมไปหนึ่งก็เหลือ สาม ตัวนี้เป็นสอง ก็เขียนสอง ยืมเพื่อนมาหนึ่ง ก็ใส่หนึ่งด้านหน้ากลายเป็น สิบสอง ก็สิบสองลบสี่ ใช้วิธีการเดิมนะคะ สิบสองลบสี่ ได้เท่าไหร่คะ นับเลยลูก อ่า ได้แปด ต่อไปอะไรลบอะไร สามลบแปด ลบได้ไหมคะ อ่า สามน้อยกว่าแปด ลบไม่ได้ ก็ยืมเพื่อนด้านหน้าเหมือนเดิมเลยค่ะ มีอยู่สอง เพื่อนยืมไปหนึ่งก็เหลือ หนึ่ง ตัวนี้มีอยู่สาม เขียนเลย ยืมเพื่อนมาหนึ่ง ใส่ด้านหน้ากลายเป็น สิบสาม สิบสาม ลบแปด เหลือ อ่า เหลือห้า ใช้วิธีการนับเหมือนเดิมนะลูก อ่า ต่อไป หนึ่งลบเจ็ด ลบได้ไหมคะ อ่า ลบไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งน้อยกว่าเจ็ด ก็ไปยืมเพื่อนก็คือหก ตัวด้านหน้า อ่า มีอยู่หก ให้เพื่อนยืมไปหนึ่งเหลือ เหลือห้า ตัวนี้เป็นหนึ่ง เขียนหนึ่ง ยืมเพื่อนมาหนึ่ง ใส่ด้านหน้ากลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลบเจ็ด เหลือ อืม เหลือสี่ ต่อไปห้าลบสอง เหลือ สาม เสร็จแล้วหนึ่งข้อ ตอบเท่าไหร่คะข้อนี้ อ่า นักเรียนก็ตอบอบตอบ ตอบเป็นเลขไทยนะคะ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเก้า อ่า เสร็จแล้วค่ะหนึ่งข้อ อ่ะ มาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ อ่ะ ข้อนี้ สี่หมื่นสี่พัน ลบกับ สองหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบหก เท่ากับสี่เหลี่ยม เหมือนเดิมเลยลูก วิธีทำ อ่า สี่หมื่น นักเรียนเขียนห่างๆหน่อยนะคะ สี่หมื่นสี่พัน ลบกับ สองหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบหก อ่ะ ลบทีละตัว ทีละตัวเหมือนเดิมค่ะ สี่ลบหก ลบได้ไหมคะ อ่ะ ลบไม่ได้ พอลบไม่ได้ เราก็จะไปยืมตัวด้านหน้า ยืมตัวด้านหน้า ตัวด้านหน้าเป็นศูนย์ มีค่ายืมไหมคะ ไม่มี มันก็ไปยืมตัวด้านหน้ามันอีก ตัวด้านหน้าก็เป็นศูนย์อีก ก็ไปยืมอีก อ่ะ เป็นศูนย์อีก ก็ไม่มีค่า มันก็ไปทำการยืมเพื่อนตัวด้านหน้าอีก อ่ะ ตัวด้านหน้าเป็นเลขสี่ละ ครูบอกแล้วยืมได้ครั้งละหนึ่ง มีอยู่สี่ ให้เพื่อนยืมไปหนึ่งก็เหลือ อ่า เหลือสาม ทีนี้นักเรียนดูตัวนี้เลขศูนย์ใช่ไหม ศูนย์ ยืมเพื่อนมาหนึ่งก็กลายเป็น สิบ แต่มันมีตัวหลังมันยืมมันอีก มีอยู่สิบ ให้เพื่อนยืมไปหนึ่งก็เหลือ เก้า อ่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน เป็นศูนย์ ยืมเพื่อนมาหนึ่งกลายเป็น สิบ แต่มันโดนเพื่อนยืมอีกก็เหลือ เก้า ไอ้นี่ก็เหมือนกันลูก สิบ แต่มันโดนสี่ยืมไปอีกก็เหลือ เก้า เพราะงั้นตัวนี้เป็นสี่ ยืมเพื่อนมาหนึ่งก็กลายเป็น สิบสี่ อ่ะ สิบสี่ลบหกเหลือ ใช้วิธีการนับเหมือนเดิมนะคะ สิบสี่ลบหกเหลือ อ่า เหลือแปด ต่อไป เก้าลบหกเหลือ เก้าลบหกเหลือเท่าไหร่คะลูก อ่า เหลือสาม ต่อไป เก้าลบสามเหลือ หก เก้าลบสี่เหลือ ห้า ต่อไป สามลบสองเหลือ หนึ่ง อ่ะ ข้อนี้ง่ายๆ ทีเดียวจบเลย ตอบตอบ ตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบแปด อันนี้ก็คือการลบแบบมีการกระจายนะคะ ย้ำนะนักเรียน เวลาทำการลบแบบมีการกระจาย ให้นักเรียนทำทีละตัวจนเสร็จแล้วค่อยยืมไปเรื่อยๆนะคะ เข้าใจไหมคะ อ่า สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ การลบแบบมีการกระจาย เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ